สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารแม่ยมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเช้ากันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าด้านในมีอาหารอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
อันแรกนี่อะไรลูก เปิดดูซิ
อันนี้ก็คือ
เครื่องปรุงสำหรับข้าวต้ม อันนี้อะไรลูก เปิดดูสิ
คือโจ๊กค่ะ ข้าวต้มค่ะ
เอาข้าวต้ม อันนี้อะไรลูก
อันนี้
เจ๊ถือ
ก็คือข้าวต้มเหมือนกันค่ะ
อันนี้ถั่วเนาะ ต้มจืด กะเพรา ยำกุนเชียง
ยำกุนเชียง
ผัดผัก
Okay.
ไส้กรอกต้ม
ไส้กรอก
นั่นคือข้าวสวย อันนี้คืออะไรลูกเปิดดู
อันนี้ข้าวผัด
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีอะไร ฝั่งนี้เป็นผลไม้แตงโม สับปะรดนะคะ
กล้วย
มีผลไม้กล้วย แล้วก็ขนมปัง ขนมปังนะคะ
ส่วนนี้คือแยม
อันนี้แยมให้เลือกเลย มีอะไร มีเนย สตรอเบอรี่ แล้วก็ส้ม อันนี้จะเป็นชาและกาแฟ
ส่วนนี้ก็จะ
เครื่องปรุง อันนี้จะเป็นอาหารเช้า
นี่คือน้ำ
อันนี้จะเป็นน้ำ สับปะรด น้ำส้ม แล้วก็นม น้ำเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ อะไร ตักข้าวกับอะไรคะ จะทานข้าวกับอะไร ไส้กรอก
ไม่รู้
เอานิดเดียวก่อน นิดเดียวก่อน ลองก่อน เดี๋ยวค่อยมาเติม โอเค
เอาแค่ชิ้นเดียว
ไปลองก่อน ถ้าอร่อยค่อยมาเติม ห้ามเหลือ อันนี้กุนเชียงเอาไหม มันก็จะแบบเปรี้ยวๆ
ไม่ค่อยชอบเปรี้ยวๆเลย
ใส่ เอาไปสักชิ้นสองชิ้นลองชิมดูก่อน ก็น่ากิน อันนี้กะเพรา อันนี้ต้มจืดเอาไหม เอาผักเหรอ สีเขียวมันจะขมเลยนะลูก
ตัวไหนไม่ขม
ผักกาดขาวอ่ะ ไม่ขม แครอทอ่ะ โอเค แค่นี้ หมูสับอ่ะไม่เอาเหรอเต้าหู้อ่ะมีประโยชน์นะ
เดี๋ยวค่อยมาเอา
โอเค